อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูเช่นเดิมเลยสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในบทที่ ห้า การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหาผลบวกโดยการทำให้ครบ สิบ นะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ อ่าจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาผลบวกในประโยคสัญลักษณ์การบวกของจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ และ ศูนย์ โดยการทำให้ครบ สิบ นะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะ ก่อนหน้านี้ในคาบ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของการหาผลบวกอ่าทีนี้เรามาดูซิว่า หก บวกด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเด็กๆจะมีวิธีการหาผลบวกได้อย่างไรนะคะอ่ามาดูสิคะอ่าคนนี้เขาบอกว่าได้ สิบสาม ค่ะ เขาใช้วิธีการนับต่อจาก เจ็ด ไปอีกเท่าไหร่เอ่ย ไปอีก หก ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เสียงนับสุดท้ายก็คือ สิบ สาม ดังนั้นผลบวกจะเท่ากับ สิบ อ่า สิบสาม นะคะ อ่า อีกคนนะคะ เขาบอกว่าก็ได้ สิบสาม เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูใช้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ แล้วบวกอีกหนึ่ง อ่า นั่นก็คือ หก บวกด้วย หก เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น หก บวกด้วย หก บวกด้วย เจ็ด เท่ากับ สิบสาม นะคะ อ่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่านอกจากทั้งสองวิธีนี้แล้วนะคะ เรายังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่สามารถหาผลบวกได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าวิธีที่คุณที่คุณครูจะนำเสนอเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ทีนี้นักเรียนดูสิ ให้หาผลบวกของอะไรคะ เจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ อ่า เจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ทีนี้ คุณครู อ่า ถ้าคุณครูแสดงในกรอบสิบนะคะ เจ็ด เจ็ด อีกเท่าไหร่คะ ถึงจะครบสิบ เจ็ด อีก อ่า อีกสามใช่ไหมคะ จะครบสิบนะคะ ดังนั้นคุณครูจะทำให้ครบสิบนะคะ โดยแยกห้าเป็นสามกับอะไรคะ อ่าแยกห้าเป็นสามกับสองแยกห้าเป็นส่วนย่อยก็คือสามกับสองนะคะเพื่อนำไปบวกกับเจ็ดให้ครบสิบนะคะดังนั้นแล้วหนึ่งแล้วนำ ไปบวกกับอีกสองดังนั้นได้อะไรเอ่ยอ่าเจ็ดบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสองนะคะอ่าเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปให้หาผลบวกของเก้าบวกด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะโดยจะทำให้ครบสิบนะคะอ่ะทีนี้เก้าอ่าตัวสีแดงนะคะคุณครูจะยึดเป็นหลักเก้าอีกเท่าไหร่เอ่ยจะครบสิบ เก้าอีกหนึ่งจะครบสิบใช่ไหมคะดังนั้นนะคะคุณครูจะแยกแปดนะคะอ่าแยกแปดให้เป็นส่วนย่อยก็คืออะไรกับอะไรคะหนึ่งกับอะไรอ่าหนึ่งกับเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นนะคะคุณครูก็นำเก้าไปบวกกับหนึ่งให้ครบสิบอ่าแล้วนำไปบวกกับ เจ็ดดังนั้นเก้าบวกแปดจึงเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าสิบเจ็ดใช่ไหมคะ อ่าเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปแปดบวกด้วยเก้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะแปดบวกด้วยเก้าเท่ากับเท่าไหร่แปดอีกเท่าไหร่คะจะครบสิบ อีกสองใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูก็จะแยกเจ็ดให้เป็นส่วนย่อยคือสองกับอะไรคะ สองกับอ่าสองกับห้าใช่ไหมคะเพื่อนำไปเพื่อนำแปดไปบวกกับ สองให้ครบสิบนะคะแล้วจึงไปบวกกับอีกห้าดังนั้นแปดบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสิบห้านั่นเองนะคะ อ่าเราไปดูตัวอย่างข้อที่สี่ หกบวกด้วยห้านะคะหกบวกด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะคุณครูจะยึดห้า ห้าอีกเท่าไหร่จะครบสิบคะ ห้าอีกห้าใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูจะแยก หกเป็นส่วนย่อยคือห้ากับอะไรคะ ห้ากับ อ่าห้ากับหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นห้าไปรวมกับห้าให้ครบสิบนะคะแล้วจึงไปบวกกับ หนึ่งที่เหลืออ่าดังนั้นหกบวกด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเด็กๆพอจะ เข้าใจไหมคะอ่าเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปหกบวกด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่าแปดอีกเท่าไหร่เอ่ยจะครบสิบ แปดอีก อ่าอีกสองใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูก็จะแยกหกนะคะเป็นส่วนย่อยคือสองกับอะไรเอ่ย สองกับ สี่ใช่ไหมคะเพื่อนำไปบวกกับแปดให้ครบสิบแล้วครบสิบแล้วไปบวกกับ สี่ใช่ไหมคะดังนั้นหกบวกด้วยแปดเท่ากับอ่าเท่ากับสิบสี่นั่นเองนะคะอ่ามาดูอีกสักข้อนะคะเก้าบวกด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะเก้าอีกเท่าไหร่เอ่ยจะครบสิบ เก้าอีกหนึ่งใช่ไหมคะจะครบสิบดังนั้นคุณครูก็จะแยกสี่เป็นส่วนย่อยคือหนึ่งกับอะไรคะ หนึ่งกับสามใช่ไหมคะเพื่อนำเก้าเพื่อนำหนึ่งไปบวกกับเก้านะคะให้ครบสิบอ่าทีนี้พอครบสิบแล้วก็ไปบวกกับอะไรเอ่ย ก็ไปบวกกับสามดังนั้นเก้าบวกด้วยสี่จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบบวกด้วยสิบบวกด้วยสามเท่ากับอ่าเท่ากับสิบสามนะคะ อ่าอันนี้ก็คือการบวกเป็นยังไงคะให้ครบสิบก่อนนะคะเราก็จะทำให้การบวกของเรานั้นมันง่ายขึ้นนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็คือการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนนะคะเราอาจใช้การทำให้ครบสิบนะคะเด็กๆพอจะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ยอ่าถ้าเด็กๆอยากจะก้าวอยากจะเข้าใจแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเพื่อฝึกความเข้าใจให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันในคลิป คลิปหน้านะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์